อ๋อก็มาลงบันทึกประจำแจ้งความนะฮะ
แจ้งความ
กล่าวโทษร้องทุกข์เพิ่มเติมนะฮะจากการที่โดนปลอมเฟซมา 7 ปีนะครับนะฮะก็ย้อนหลังไป
โอเคพี่ครับ
7 ปีที่แล้วเนี่ยก็มีการนำรูปผมเนี่ยแล้วก็ชื่อผมเนี่ยเนาะ แต่ก็พิมพ์ผิดนะฮะพิมพ์ผิดเนี่ยก็ไปปลอมเฟซโทรไปหาดาราเป็น ผู้หญิงสาวไฮโซอะไรพวกนี้ฮะ ไปทำนองว่าขอเลี้ยงดูขอหลับนอนกับเขาขอซื้อชุดชั้นในขอซื้อขนเพชรอย่างเงี้ยทำให้คนเสียหายจำนวนมากเลยฮะตลอด 7 ปีเนี่ยเราพยายามสื่อสารไปว่าอย่าทำเรื่องราวแบบนี้เลยมันไม่ถูกต้องเพราะมีคนเดือดร้อนเยอะมากเลยนะฮะแต่น้องเนี่ยก็ไม่หยุดเลยนะฮะทำมาตลอดแล้วก็มีคนดังๆในสังคมเนี่ยเยอะมากๆโดยเฉพาะดาราเนี่ยมากกว่า 20 คนนะฮะที่เสียหายเนาะแล้วก็มีการแจ้งความในแต่ละที่อะไรเงี้ยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้น้องบอกว่าน้องเก่งมากอะไรประมาณเนี้ยครับนะจนเมื่อประมาณสัก 3 เดือนที่แล้วเนี่ยน้องถูกจับได้แล้วนะฮะแต่วันนี้เนี่ยผู้กองเรียกมาให้ มีอีกส่วนหนึ่งซึ่งยังไม่ได้เคยแจ้งความไว้ในอินสตาแกรมนะฮะซึ่งผมก็ไม่เคยไปเปิดดูเลยนะฮะนั่นก็หมายความว่าคนที่ไม่รู้จักผมเนี่ย ก็ถูกเกลียดชังละเพราะมันเป็นรูปผมใช่ไหมฮะวันนี้ผมเพิ่งเห็นที่กองปราบเพิ่งวันนี้เองนะฮะผู้กองมาให้ดูว่าอันเนี้ยเป็นหน้าผมแต่ใช้ชื่อลักษณะคล้ายๆให้มันคล้ายๆชื่อผมให้คนเข้าใจผิด
เขียนให้แตกต่างนิดนึง
ให้แตกต่างนิดนึงอะครับวันนี้ก็เลยต้องมาทำเพิ่มครับพี่ครับ
มาแจ้งความเพิ่ม
แจ้งความเพิ่ม
ที่จะเอาผิดกับบุคคลคนนี้อีก
แล้วจับได้แล้ว
ทำนองนั้นนะครับ
ได้แล้ว
ครับน่าสักประมาณผมจำไม่ได้นะประมาณสัก3 เดือนได้เพราะว่ามีคนส่งว่าโดนจับได้แล้วส่งในรูปของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยเอามาให้ผมดูนะก็เลยรู้นะฮะแล้วก็ตำรวจก็โทรมาด้วยนะฮะตำรวจก็โทรมาสอบปากคำ หลังจากที่ ออกก่อนจะโดนจับขอโทษทีฮะก่อนจะโดนจับเนี่ยมีตำรวจเข้ามาสอบปากคำเพิ่ม หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ถูกจับได้ยังไม่เคยเจอเลยเมื่อกี้ก็ถามผู้กองว่าผมจะมีโอกาสเจอไหมก็บอกว่าเจอในศาลก็เลยคิดว่าก็ยังบอกกับเพื่อนมากับเพื่อนหนึ่งว่าก็อยากเจอหน้าน้องเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ถามว่าวันนี้ผมโกรธเขาไหมก็ไม่โกรธนะพี่ก็ถือว่าไม่ได้แค้นไม่ได้โกรธแค้นอะไรอโหสิกรรมให้ฮะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เนาะแต่ที่สำคัญนะเดือดร้อนไปทั้งครอบครัว
อ่าฮะครับผม
เลยอย่างเงี้ยครับไปด้วย
แล้วก็คนที่ ถูกปลอมเนี่ยผู้หญิงหลายคนเนี่ยเขาเสียหายนะฮะเขาเสียชื่อเสียงนะครับที่สำคัญเลยผมถูกเกลียดชัง
คนถูกปลอมก็คือเรา
เราชื่อเราหน้าเรา
ส่ วนผู้หญิงอื่นที่เขาไปแชทคุยแชท
เขาก็ไม่รู้เขาก็นึกว่าเป็นเราหลายคนก็ด่าเราอะไรประมาณนี้ซึ่งเราไม่รู้เรื่องเลยเลยอย่างเงี้ยครับอันนี้ถือว่าไม่ถูกต้องนะฮะไม่ถูกต้องถูกเกลียดชังจากสังคมเนี่ยแล้วก็ลักษณะของน้องเนี่ยใช้คำพูดที่ไม่ดีเลยต่อคนทั่วๆไปอย่างเงี้ยอย่างคนภาคอีสาน
เออ เช่นอะไรบ้างฮะที่เขาแชทไปขออะไร
อย่างเช่นนะฮะอย่างเช่นเนี่ยผมช่วงโควิดเนี่ยผมไปอยู่ที่บุรีรัมย์ฮะทำงานที่บุรีรัมย์เนี่ยพอมีเด้งขึ้นมาเนี่ยผมก็ไปแจ้งความใช่ไหมเพื่อแสดงตัวตนว่าไม่ใช่เป็นเราใช่ไหมครับน้องเขาจะรู้ความเคลื่อนไหวตลอดเลยเขาก็โพสต์ขึ้นมาอีกว่าป๋าไปแจ้งอีกแล้วเหรอบุรีรัมย์นะโรงพักมัน กระจอกมั่งอะไรมั่งและใช้คำพูดที่ไม่ดีนะฮะแล้วก็บอกทางภาคอีสานเนี่ย
ลักษณะเยาะเย้ยถากถางเรา
ประมาณนั้นนะประมาณนั้นใช้คำพูดกับคนภาคอีสานเนี่ยไม่ดีเลยเราก็เลยถูกสังคมเนี่ย โทรด่าเนาะเฮ้ยทำไมคุณพูดจาแบบนี้ทำไมคุณไปดูถูกคนภาคอีสานแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่ง มันเราไม่รู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยครับก็เลยวันนี้อยากสื่อสารเนาะพี่เนาะ
ครับ
อยากสื่อสารให้คนที่ ได้รับความเสียหายได้รับรู้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับผมเลยนะฮะตลอด7 ปีไม่เกี่ยวเลย
เออ
และวันนี้น้องก็ถูกจับแล้วถูกจับได้แล้วด้วย
เออ
ผมเคยถามเขานะฮะ
จะดำเนินคดีเร็วๆนี้แหละฮะ
ผมเคยถามว่าเฮ้ย มึงทำไมเอากูวะอะไรเงี้ยมันบางทีผม
ทำไมถึงมาเลือกเรา
โมโหมาก ทำไมเลือกเราอะไรเงี้ยเขาตอบว่าไงรู้ป่ะ
เออเออ
เขาบอกพี่หน้าตาดี
อ่า
หลอกคนง่ายแต่พี่ไม่ใช่คนดังตำรวจไม่ยุ่งกับพี่
อ่า
เบิร์ดคำสิว่าว ผมก็ไม่รู้จะทำไงและผมบางครั้งเนี่ยผมก็ด่าผมพูดดีนะผมพูดดีตลอดเนาะเฮ้ยน้องนู่นนี่นั่นอย่าทำอย่าทำอย่าทำเนี่ย
เออ
มันก็ไม่ ยังทำอยู่อะ
อ่ะ
บางวันผมก็ใช้แรงอะแรงมากเลยบางทีมึงมั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เพราะเราไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
มันหนักกับเรามาก ผลกระทบมันหนักกับเรา
เช่นนะอ่านให้มันนะ
อ่า
อ่านให้มันได้ไหม <laughs> ขำตัวอย่างเนาะ
ตัวอย่าง ฉายหนังตัวอย่างให้ดู
ตัวอย่างให้ดูนะ
เออ
อย่างเช่นผมบอกว่า <laughs> ขอโทษนะครับ มึงนี่เหี้ยเหี้ยได้ใจจริงๆนะสงสารพ่อแม่มึงจัง
อืม
ถ้ารู้ว่าลูกอย่างมึงอ่ะ เขาบอกว่า ถ้ารู้ว่ามีลูกอย่างมึงเนี่ยเขาจะมีความสุขไหมกูไม่อยากพิมพ์คำว่ากูเลยจริงๆอ่ะแต่กับมึงเนี่ยเหมาะที่สุดแล้ว7 ปีมาแล้วคิดว่าเขาโตขึ้นแล้วอะไรเงี้ยคิดว่าจะมีจิตสำนึกให้ดีขึ้นสันดานน่าจะดีขึ้นอะไรเงี้ย ไม่รู้จะเปรียบกับอะไรดี ให้เปลี่ยนเขาบอกว่าแนะนำให้เปลี่ยนเป็นชื่อเฮียแต่ก็บอกว่าเฮียเนี่ยมันก็ยังดีนะมันก็ยังมีประโยชน์อะไรเงี้ย
ครับ
ยังมีประโยชน์กว่ามึงนะอะไรประมาณนี้ผมพูดไปแบบนี้ใช่ไหมฮะมันตอบว่าไงรู้ไหมฮะ
ว่า
ครับป๋า
<laughs>
มันก็เราไม่รู้ทำไงแล้วอะ อันนี้ก็คือว่าเล่าสู่กันฟังเนาะอันนั้นคือวันนั้นนะแต่วันนี้ไม่ได้มีความโกรธแค้นอะไรน้องเลยอโหสิกรรมสำนึกได้แล้ว
ให้จริงๆภาวะใช่ไหมอายุมากขึ้น
ถูกต้องถูกต้อง เห็นนะอายุถ้าย้อนกลับไปใช่ไหม
ถ้า ย้อนกลับไปเขาก็ต้องอายุ
สัก
29 28 29 30ประมาณนี้
30 ประมาณนั้นถ้าเป็นไปได้ก็กำลังคะนองเนาะแต่เวลาผ่านไปผ่านไปคนเราก็โตขึ้นเนาะน่าจะมีวุฒิภาวะมากขึ้นเราคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยผมว่าใจเย็นนะฮะใจเย็นมากใจเย็นใจเย็นใจเย็นมากอะไรเงี้ยแต่บางครั้งก็ไม่ไหวจริงๆ
อืม
อย่างเงี้ยฮะบางทีก็หลุดออกไปบ้างอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยนั่นเป็นแค่ครั้งน่าจะเป็นครั้งเดียวนะฮะน่าจะเป็นครั้งเดียวมั้ง
ครับ ที่เราเดือด
ที่แบบทนไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ย
ถึงจุดเดือด เออถ้าไม่ไหวเราก็ต้องโองระบายเราก็ตอบกลับมาง่ายๆครับป้า
ใช่ใช่ครับป๋า <laughs> ผมก็เลยรู้สึกฮะมีหมดครับเลี้ยงดูเดือนเท่าไหร่อะไรว่าตลอดระยะเวลาที่มีการข่าวลักษณะว่าซื้อขนเพชรไปขอเลี้ยงดูจ่ายเป็นรายเดือนไม่มีข้อแม้เขาจะใช้
มีฮะด้วยใช่ไหม ก็อยากจะบอกนะว่า
word เดียวกันหมดกับผู้หญิงทุกคนที่เราเห็นนะฮะจะใช้ word เดียวกันหมดนั่นก็หมายความว่าไม่เกี่ยวกับห้องกับผมเลยเนาะก็เป็นคนคนนี้คนเดียวแล้วเขารับสารภาพแล้วนะครับผู้กองบอกว่าเขารับสารภาพแล้วทั้งหมดเขาก็อยากจะบอกว่าอย่างเงี้ยคนที่เดือดร้อนนะฮะมีหลายคนนะฮะที่เราโทรคุยกันก็จนเป็นเพื่อนกันก็มีนะฮะ
เป็นคนทำเอง
ต่ายสายทานอย่างเงี้ยก็โดนนะแล้วก็มีการไปแจ้งความด้วยกัน ก็มีอีกหลายท่านนะฮะที่เราเป็นเพื่อนกันในลักษณะแบบนี้ ซึ่งหลายคนก็รู้ว่าไม่ใช่ผมนะฮะแต่ก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ว่าเป็นผมอย่างเงี้ยฮะก็อยากจะสื่อสารตรงนี้นะครับ ขอบคุณนะฮะฝากผ่านพี่อ้วนด้วยว่าขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ได้ทำให้สังคมได้รับรู้ ว่าสิ่งที่ผ่านมาผมไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับประมาณนี้ครับ พวกเนี้ย เคยฮะผมก็ไปปอทที่ศูนย์ราชการนะครับ เคยไปฮะก็ประมาณอย่างนี้ฮะเขาก็ถือว่าเขาก็แจ้งความไว้แล้วนะฮะอันนี้เป็นข่าวที่มันออกในสื่ออยู่แล้วนะฮะครับผมประมาณนี้ครับ